สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับคลิปของครัวน้องสตังค์นะคะ เป็นคลิปที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเมนูต่างๆนะคะ ในร้านชากาแฟนะคะ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟโบราณ หรือกาแฟร้านกาแฟโมเดิร์นนะคะ หรือเป็นร้านน้ำปั่นต่างๆนะคะ ก็เราก็จะมาแนะนำคลิปพวกนี้นะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็จะมีเมนูมาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นชาไต้หวันนะคะ วันนี้ก็จะทำเป็นชานมไต้หวันนะคะ ซึ่งเราใช้ชาดำสไตล์ไต้หวันนะคะ นี่ค่ะ เป็นชาตาอโรมานะคะ ซองนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 45 บาท เนื่องจากนะคะครัวน้องสตังค์นะคะ ได้ซื้อเครื่องทำกาแฟมาใหม่นะคะ เป็นเครื่องของดัชเชสนะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องกาแฟเครื่องใหม่นะคะ Duchess CM 1320 นะคะ นี่ค่ะ ก็เราจะใช้เครื่องตัวนี้ลองกลั่นดูนะคะ ค่ะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ แต่ว่าไม่มีเครื่องชงเพื่อนๆสามารถเทใส่ถุงกรองได้เลยนะคะ อันนี้เราครัวน้องสตังค์ใช้ไปแล้วนะคะ ประมาณครึ่งหนึ่งได้ละ นี่นะคะซองละ 45 บาทนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นถุงแบบนี้มาให้ด้วย บางคนก็แบบว่าจะใช้แบบจำนวนเยอะก็คือต้มในหม้ออย่างเงี้ยก็คือใส่ถุงอันนี้ลงไปได้เลยค่ะ มันเป็นถุงกรองนะคะ ส่วนครัวน้องสตังค์แบ่งใช้ก็เลยต้องเอากรรไกรตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่ดามเจ้าดัวนี้นะคะ ค่ะแล้วเราก็จะมาเทผงชาไต้หวันนะคะ ใส่ลงไปในบักเก็ตนะคะ ใส่ลงไปในด้ามชงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าชาเขาจะฟูออกอีกนะคะ เมื่อโดนน้ำแล้วเหมือนเขาจะพองนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาแนะนำมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นชาไต้หวันบดละเอียดเลยนะคะ นี่เราใส่แค่นี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวลองมาใส่เครื่องแล้วก็กลั่นน้ำชาออกมานะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหน โอเคค่ะ มีแก้วตวงแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ สูตรแก้ว 22 ออนซ์ จากนั้น กดปุ่มกลั่นน้ำออกมาเลยนะคะ ใช้น้ำชาไต้หวันไปที่ 150 ml นะคะ สูตรแก้ว 22 ออนซ์เพื่อนๆต้องจำให้ได้ ไม่ว่าจะใช้หม้อกรองธรรมดา เป็นหม้อกรองแบบโบราณก็ต้องใช้น้ำชาที่ 150 นะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้อดีของการใช้เครื่องกลั่นตัวนี้นะคะ คือกลั่นน้ำออกมาได้เข้มข้นมากเลยนะคะ เครื่องกาแฟก็สามารถกลั่นชาเขียวกลั่นชาดำได้นะคะ ค่ะ ว่าเราได้น้ำที่ 150 ml แล้วนะคะ ก็จะมาผสมกันเลยนะคะ <coughs> ถึงขั้นตอนการผสมนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ใช้ส่วนผสมเท่ากันนะคะ ก็คือน้ำตาลทราย1ครีมเทียม1แล้วก็ นี่แค่นี้นะคะ น้ำตาลทราย1ครีมเทียม1นะคะ ค่ะ เป็นส่วนเศษส่วน1ส่วน1ทุกอย่างก็คือ1จำไม่ยากนะคะ สูตรน้ำตาลกับครีมเทียมสำหรับแก้ว 22 ออนซ์นะคะ จากนั้นคนเลยค่ะ ค่ะ ก็ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ วันนี้จะใช้นมข้นหวานที่ 30 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ใช้ที่ 30 ml พอค่ะ 30 ml นะคะ ตามด้วยข้นจืดนะคะ ข้นจืดหรือจะเป็นเมจิหรือจะเป็นนมสดอะไรก็ได้นะคะ 30 ml นะคะ ก็คือเท่ากันเลยนะคะ นมข้นหวานนมข้นจืดก็ใส่เท่ากัน ครีมเทียมกับน้ำตาลก็ใส่ปริมาณเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำชาไต้หวัน ในระดับนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แก้ว 22 ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆใส่ไข่มุกลงไปนะคะ หรือเพื่อนๆอาจจะมี ไซรัปน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ตกแต่งแก้วก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็จะตกแต่งแก้วด้วยน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทำเองนะคะสุด นี่นะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้คาราเมลแก้ขัดได้เลยนะคะ ซอสคาราเมลนะคะ นี่นะคะ ทำง่ายนะคะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะ ตกแต่งแก้วแล้วก็ตามด้วย ไข่มุกค่ะ ไข่มุกค่ะ ไข่มุกนะคะ ก็ตามด้วยน้ำแข็งนะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราขาย คุณน้องสตังค์ขายกาแฟสดด้วยนะคะ ต้องใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็จะเทน้ำชาไต้หวันใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะ จากนั้นเราก็เป็นอันเสร็จนะคะ หรือจะอาจจะเพิ่ม ซอส ด้านบนอีกก็ได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราเติมน้ำชาไต้หวันลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำแข็งหลอดเล็กด้านบนด้วยเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ ซอสที่เพื่อนๆเห็นที่ไหลลงมานี่คือ ซอสช็อกโกแลตนะคะ คุณน้องสตังค์เอามาแต่งนิดหน่อยนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ลูกค้าบางคนไม่ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ นี่นะคะ โรยหน้าด้วยฟองนมนะคะ โรยหน้าด้วยฟองนมที่เราตีไว้นะคะ หรือเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ บางคนก็จะใส่เป็น ครีมชีสนะคะ ครีมชีสด้านบน แล้วก็โรยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เอา ไฟพ่นด้านบนนะคะ ก็จะน่าทานนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ชานมไต้หวันจากครัวน้องสตังค์นะคะ เราก็เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ด้านบนนี้เราว่าจะโรยน้ำตาลทรายแดงด้านบนนะคะ นิดหน่อยนะคะ โรยน้ำตาลทรายแดงด้านบนนะคะ นี่นะคะ พอดีครัวน้องสตังค์ไม่ได้ซื้อแบบไอตัวเขย่าผงนะคะ นี่นะคะ น่าทานไปอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชานมไต้หวันจากครัวน้องสตังค์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ